วิธีตั้งค่าหน้าจอมือถือ ซัมซุง นะคะ หน้าจอหลักและหน้าจอแอปตั้งค่าแบบไหนนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากใช้งานในมือถือ ซัมซุง หลายๆหน้าเวลาเข้าใช้งานหาแอปไม่ค่อยเจอ ต้องการอยากได้ไอคอนแอปเป็นตัวใหญ่นะคะ ปรับใช้หน้าจอหลักอย่างเดียวก็ได้มาดูวิธีกันค่ะ ปรับไอคอนหน้าจอหลักหน้าจอแอปในมือถือ ซัมซุง นะคะ ตอนนี้ที่เราอยู่นะคะคือหน้าจอหลักค่ะ ส่วนปัดเข้าเมนูนะคะ หรือกดตรงสามจุดนะคะที่เป็นสามแถวนะคะ แตะแบบนี้จะเข้าเมนู หรือปัดแบบนี้ก็จะคือจะเข้าเมนู หน้าจอนี้เขาเรียกว่าหน้าจอแอปนะคะ ตัวไอคอนก็จะเล็กนะคะ ถ้าเราต้องการอยากได้ไอคอนใหญ่นะคะ กดกลับค่ะ แล้วแตะที่หน้าจอนะคะ แตะค้างไว้ ตรงพื้นที่ว่างๆนะคะ ตรงไหนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเห็นตั้งค่าอยู่ด้านล่าง กดเข้าไปที่ตั้งค่า ให้เราไปที่รูปแบบหน้าจอหลัก แตะเข้าไป ตอนนี้ที่เราเลือกใช้งานอยู่คือสองหน้าจอนะคะ คือหน้าจอหลักและหน้าจอแอปนะคะ ถ้าเราเลือกใช้งานหน้าจอหลักอย่างเดียว แตะเข้าไปแล้วกดใช้ ก็จะไม่มีเมนูเลื่อนเข้าหน้าจอแอปนะคะ เราจะได้หน้าจอหลักแบบนี้เลย แอปก็จะเป็นไอคอนตัวใหญ่ให้เราใช้งานนะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการอยากจะเลื่อนหลายฟังก์ชันนะคะ แนะนำให้ใช้ฟังก์ชันนี้ได้ค่ะ วิธีปรับใช้นี้นะคะ ก็จะง่ายมากเลยค่ะทำให้เราได้ดูแอปที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ได้ทั้งหมดไม่ต้องเลื่อนดูหลายๆหน้านะคะ บางคนนะคะหาแอปไม่เจอเนื่องจากว่าอยู่ในหน้าจอแอป เรามาหาอยู่ที่หน้าจอหลักก็จะหาแอปไม่เจอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ